สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้าง present perfect tense ซึ่ง tense นี้ถือเป็นโครงสร้างที่มีการใช้บ่อยมากในภาษาอังกฤษ เป็น tense ที่ใช้ในการเล่าถึงเหตุการณ์ที่มีจุดเริ่มต้นในอดีต และยังดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไป หรือเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่ไม่ระบุเวลาของการเกิดเหตุการณ์นั่นเองครับสำหรับโครงสร้างประโยค present perfect tense คือ subject บวก have has verb to have บวก past participle ประธานบวกกริยาช่วย have has บวก past participle สำหรับ have และ has มีวิธีการใช้ต่างกัน ดังนี้นะครับ have ใช้กับประธานพหูพจน์ เช่น I you we they หรือบุคคลสองคนขึ้นไป ส่วน has ใช้กับประธานเอกพจน์ เช่น he she it หรือคนเดียว ตัวอย่างประโยคเช่น I have visited Paris. I คือประธาน have คือ verb to have visited คือ past participle นั่นเอง She has finished her homework. She คือประธาน has คือ verb to have finished คือ past participle นั่นเอง ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้กันบ้างนะครับ ว่าโครงสร้างประโยคนี้เราสามารถใช้พูดถึงเหตุการณ์แบบใดได้บ้าง หรือมีการใช้อย่างไรบ้างครับ การใช้ข้อที่ 1 ใช้พูดถึงประสบการณ์ชีวิต experiences ที่เคยทำมา หรือไม่เคยทำมาก่อน และไม่ระบุเวลาที่เกิดขึ้น ตัวอย่างประโยคเช่น I have traveled to Japan. ฉันเคยไปญี่ปุ่น ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าไปแล้วเมื่อไหร่ They have never eaten sushi. พวกเขาไม่เคยกินซูชิ เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย สำหรับการใช้ข้อที่ 2 คือ ใช้พูดหรืออธิบายถึงการเปลี่ยนแปลง หรือพัฒนาการต่างๆ ตัวอย่างประโยคเช่น The city has grown a lot in the past few years. เมืองนี้ได้เติบโตเป็นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ แสดงถึงว่าเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ นั่นเอง ต่อไปเรามาดูการใช้ข้อที่ 3 กันบ้างครับสำหรับข้อนี้เราใช้พูดถึงประสบการณ์การกระทำที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน ตัวอย่างประโยคเช่น She has worked at the company for 5 years. หล่อนได้ทำงานที่บริษัทมา 5 ปีแล้ว ในที่นี้หมายถึงปัจจุบันก็ยังทำงานที่บริษัทเดิมอยู่ และมีแนวโน้มว่าจะทำต่อไปอีกสำหรับการใช้ข้อที่ 4 คือใช้พูดถึงการกระทำที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังมีผลถึงปัจจุบัน ตัวอย่างประโยคเช่น I have lost my keys, implying I still cannot find them. ฉันทำกุญแจหาย ประโยคนี้สื่อไปถึงว่าตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ She has broken her leg. เธอขาหัก หมายความว่าตอนนี้ขายังหักอยู่ ยังไม่หายนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาดูกันนะครับว่า เวลาเราจะสร้างประโยคใน present perfect tense ในรูปแบบของประโยคต่างๆ เราจะทำยังไงกันดีครับ เริ่มจาก affirmative sentence หรือประโยคบอกเล่ากันก่อนเลยครับสำหรับประโยคบอกเล่าเราได้พูดกันไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ คือ structure subject บวก have has บวก past participle โครงสร้างประโยคคือ subject บวก have has บวก past participle นั่นเอง ตัวอย่างประโยค I have visited France. She has traveled to Japan. สำหรับ negative sentence หรือประโยคปฏิเสธ เวลาจะสร้างประโยคนี้เราแค่เติมคำว่า not หลังคำกริยาช่วย หรือหลัง have has ของประโยคบอกเล่านั่นเองครับ Structure subject บวก have has บวก not บวก past participle โครงสร้างประโยคคือ subject บวก have has บวก not บวก past participle ตัวอย่างประโยค I have not visited France. She has not traveled to Japan. จากประโยคบอกเล่าก็จะเป็นประโยคปฏิเสธทันทีครับสำหรับ interrogative sentence หรือประโยคคำถาม เวลาจะสร้างประโยคเราแค่สลับคำกริยาช่วย have has อยู่หน้าประธานของประโยคนั่นเองครับ Structure have has บวก subject บวก past participle question mark โครงสร้างประโยคคือ have has บวก subject บวก past participle และปิดท้ายด้วยประโยคด้วยเครื่องหมายคำถาม question mark และนี่ก็เป็นวิธีการสร้างประโยคในรูปแบบประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยนะครับ ทั้งนี้อย่าลืมใช้กันให้ถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่ามีผลต่อการใช้ภาษาอังกฤษของเราในชีวิตประจำวันด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาต่อไปเราจะไปดูเรื่องของคำวิเศษหรือ adverb ที่มักเจอบ่อย และใช้บ่อยในโครงสร้าง present perfect tense กันนะครับ adverb ที่มักถูกใช้ในโครงสร้างนี้จะมีอยู่หลายคำด้วยกันนะครับ เริ่มจากคำว่า just แปลว่าเพิ่งจะ ใช้เมื่อเราต้องการบ่งบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อล่าสุดนี้ ซึ่งจะใช้กับ present perfect tense หรือ past perfect tense เสมอ โดยตำแหน่งในประโยคจะอยู่ระหว่างคำกริยาช่วย have has และ past participle verb ช่อง 3 ตัวอย่างประโยค Are you hungry? No, I have just had dinner. คุณหิวไหม ไม่หิว พอดีฉันเพิ่งทานข้าวเย็นมา Is Tom here? No, I'm afraid he is just gone out. ทอมอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่นะ ฉันเกรงว่าเขาเพิ่งจะออกไปเอง My brother has just come home. น้องชายของฉันเพิ่งจะมาบ้าน I have just finished my work. ฉันเพิ่งจะทำงานเสร็จ คำต่อมา already แปลว่าแล้ว ใช้บ่งบอกว่าบางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ได้ระบุเวลา และบอกให้รู้ว่าไม่ต้องทำซ้ำอีก ส่วนตำแหน่งจะอยู่กลางประโยค โดยวางหน้าคำกริยา หรืออยู่ตรงท้ายประโยคก็ได้ครับ ตัวอย่างประโยค The movie has already started or the movie started already. ภาพยนตร์เริ่มฉายแล้ว I have already read this book. ฉันอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว Dad has already gone to bed. พ่อไปนอนแล้ว คำต่อมาคือคำว่า for นะครับ for มักจะใช้ลงท้ายประโยค เพื่อขยายว่าเหตุการณ์นี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ เป็นการบอกช่วงเวลาที่เกิดขึ้น มีความหมายว่าเป็นเวลา ตัวอย่างประโยคนะครับ He has lived in Paris for 10 years. เขาอาศัยอยู่ในปารีสเป็นระยะเวลา 10 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นี่ยังไม่ไปไหน I have used this mobile phone for 5 years. เขาใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มา 5 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ คำต่อมาคือคำว่า since นะครับ การใช้ since มักใช้เพื่อบอกจุดเริ่มต้นของเวลา มีความหมายว่าตั้งแต่ ใช้บอกเหตุการณ์ที่เริ่มต้นตั้งแต่อดีต ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ตัวอย่างประโยคนะครับ I have lived here since 2010 ฉันอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2010 แล้ว จนปัจจุบันตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นี่ John has been walking since 5 a.m. ฉันเดินมาตั้งแต่ 5 โมงเช้า ตอนนี้ก็ยังเดินอยู่ คำต่อมาคือคำว่า yet นะครับ yet ในที่นี้แปลว่ายังนะครับ มักใช้พูดเกี่ยวกับบางสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้น แต่ยังไม่เกิดจนกระทั่งขณะนี้ จะใช้กับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ และจะวางไว้ท้ายประโยค ตัวอย่างประโยค He hasn't arrived yet. เขายังมาไม่ถึงเลย Have you eaten the apples yet? คุณยังได้กินแอปเปิลแล้วยัง Haven't you decided yet? คุณยังไม่ได้ตัดสินใจหรือ I haven't found a job yet. ฉันยังหางานไม่ได้เลย คำต่อมาคือคำว่า ever และ never นะครับ คำวิเศษ ever และ never อธิบายหรือแสดงให้เห็นเวลาที่ไม่ได้ระบุไว้อย่างเจาะจง ก่อนหน้านี้ ซึ่งจะถูกวางไว้ก่อนหน้าคำกริยาหลัก กริยาช่อง 3 ตัวอย่างเช่น Have you ever been to Europe? คุณเคยไปยุโรปไหม Has she ever met the Prime Minister? หล่อนเคยเจอท่านนายกรัฐมนตรีไหม He has never been abroad. เขาไม่เคยไปต่างประเทศเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่อง common adverbs หรือคำวิเศษที่พบบ่อยและใช้บ่อยในโครงสร้าง present perfect tense ทั้งนี้คำวิเศษเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น just, already, for, since, yet, ever, never ต่างก็มีความสำคัญกับโครงสร้าง present perfect tense ทั้งหมดเลยนะครับ และเป็นส่วนที่ทำให้ประโยคที่เราพูดหรือเขียนนั้น สามารถเข้าใจได้ถูกต้องตามความหมายของประโยคที่ซ่อนอยู่ และยังช่วยให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้นอีกด้วยนะครับ อย่าลืมฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ